โอ้ย ไปกินน้ำแป๊บเดียว เหลือสองตัว อาจารย์พลก็ไม่ไหวแล้ว เอาให้หมดเลยแล้วกัน จะได้ สองตัวสองตัวครับ เอาหมดเอาหมด ตัวเดียวตัวเดียว อืมสุดยอด ยัง อืม เผ็ดไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว บ๊ายบายบ๊ายบาย ก็เปิดหัวเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับด็อกเตอร์กากครับ วันนี้เย็นๆครับ มีเมนูเด็ดๆมาฝากครับ เป็นหมึก หมึกอบ นี่ไม่ใช่หมึกอบ หมึก หมึกต้มสมุนไพร
หมึกต้มสมุนไพร
อ่า หมึกต้มสมุนไพร ภาษาเขมรพูดว่าอะไร
อ๋อ เอ่อหมึก สเงา เอ่อหมึกสเงาสลักไกร
อ่า ครับ ตามนั้น <laughs> วันนี้พบกับอาจารย์พลครับ มีโอกาสได้ อยู่กับอาจารย์พล เย็นๆครับ เดี๋ยวเรามากินกันเลย วันนี้ทำเมนูแกล้งอาจารย์พลหน่อยว่า
กินเลยเหรอ
สูตรนี้
อือหือ
จะพอสวยไหม แต่มีข้อแม้ว่าต้องกินให้หมด อ่ะลุยกันเลยครับ นี่
จิ้มเลยอ่ะไม่ใช้มือเลยอ่ะ
จิ้มเลย เทเลย เทราดไหม
อืม ไม่ไม่ไม่แต่มันก็ตกลงข้างล่างหมดแล้ว
เอออ่ะจิ้มเลย
ต้องมีแต่จิ้ม
อ่าจิ้มเลย
ใช้มือเลยเหรอ
มือเลย ต้องเลือกตัวใหญ่ๆก่อนนะครับนี่ นี
อันนี้อะไรหนวดป่ลาหมึก
อืม หนวดมันมีตัวมันเลย
อือหือ อืม
อืมเป็นไงคลุก ตัวใหญ่ๆ อืม
อือหือ
ผักด้วยผักด้วย อืม ไงเมนูแรก ตามสัญญา <laughs>
อร่อย
อืม
อบตะไคร้ ไม่ใช่
เฮ้ย
ต้ม
ต้ม
ตะไคร้ เอ่อสเงาหมึกสเงา ตะไคร้เด้เนี่ย
อืม ต้มตะไคร้ใบมะกรูดอืม นี่ครับ อันนี้เอ่อ เขาเรียกอะไรนะหัวข่า
เด้ง
ข่าเขาเรียกว่า
เด้ง
เดน กินได้ครับนะ <laughs> นี้
อืม
ตัก ตักน้ำจิ้มใส่กระดองปูอันนี้ว่าเอ้ย กระดองหมึกเขาเรียกว่าหมึกกระดองนะครับ แล้วก็ อืม
อร่อยน้ำจิ้มอร่อยตึกไม่ต้อง
อืม
น้ำจิ้มใช่ไหม
น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม
กัมพูชาตึกจะลวก
เรียกว่า
ตึกจะลวกตึกจะลวก
เด็ดทะลุ อืม
ซีฟู้ดใช่ไหม
ซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ด
เอ่อ กัมพูชาตึกไตรก็กง
อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดภาษาเขมรพูดว่า
ตึกไตรก็กง
ตึกไตเกาะกงอืม เกาะกงนี่ก็เกาะกงเลย
ใช่กัมพูชาก็ให้ชื่อ
อืม อืม
อืม อย่างนี้เลยเหรอ
อืม ต้องกินให้หมด
เออหมดเลยเหรอก็อิ่มสิ
อืม อืมเห็นไหมกินไหม นี่ครับตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ เดี๋ยววันหลังซื้อตัวใหญ่กว่านี้ อันนี้มันเอามาแล้วมันหดลงต้มแล้วมันหดลง นี่ครับอืมเผ็ดพอเผ็ดพอไหม อืม <coughs> ผักนี่แก้เผ็ด เย็นเย็นภาษาเขมรพูดว่าอะไร
เย็นไม่ถึงอะไรอากาศ
อากาศเย็นเย็น
อากาศเย็นอ๋อ อ่าเย็นเย็นนี่ก็ตะเจะตะเจะนะแต่ถ้าอากาศก็ เป็นละเงียด
อืมไปอย่างเงี้ย
อืม เป็นละเงียดอากาศตะเจะ
อืม อย่าลืมนะครับ
แต่
มีคนติดตาม หนึ่งพันคน ผมจะลงทุนซื้อไมค์สักตัว <laughs> ให้ได้รับรสชาติ
ขอร้องใช่ไหม
รสชาติของเสียง
อืม อ่าอันนี้ให้เรียกอะไรพี่
ถั่วพู
ขมายปเปีย
ปอเปี๊ยะ
ปอเปีย
อืม มีตะไคร้ครับ กินไม่ได้ ติดคอ อืม น้ำมันอยู่ในนี้
ดูเยอะๆฮะ
อืม
มันจะได้เป็นภาษาเขมรด้วยครับ
อืม
ไป
ว่า
อะไรอีกอะไรอีก
อืม ครับ <coughs> คลิปนี้ว่าจะแกล้งอาจารย์พลนะครับ วันนี้โดนตัวเองแล้ว
อิ่มเลยครับ
<coughs>
อือหือ
อืม อืม หมึกเยอะๆ น้ำจิ้ม อ๋อ ใบมะกรูดอยู่ข้างในด้วย มามาถ่ายคลิป <chuckles>
พอได้หมดเคยหมดหมด
อืม
ถอดวิดีโอนี่
นี่ครับ อืม เอาอีก เอาอีก แฟนคลับเขาบอกว่าให้ ตัวเยอะๆ <chuckles> อืม
อันนี้ฮะไดมึก ไอ้ไดไดนวด
อืม นวด
นวดปลาหมึกนะ
อืม หนวดหมึก
ไดมึก อร่อยนะ
อืม อันนี้ก็ ว่า
ครับเนี่ย ชอบเลย
อืม ตัวใหญ่ เคี้ยวนานหน่อย
อืม
<chuckles> อืม อ๋อ ค่อยๆปรับปรุงไปเรื่อยๆ
อ่าฮะ เผ็ดนะฮะละ
เผ็ดมาก เผ็ดภาษาเขมรพูดว่า <coughs> ฮอน
ฮะ
ฮอนล่ะ
ฮะฮะนะฮะนะ
อืม
เผ็ดมากฮะนะ
อืม อืม
ผมชอบได้หนวดปลาหมึกนะ
เหรอ อืม เดี๋ยววันหลังซื้อหมวดหนวดมาให้ อืม เหลือสามตัว ช่วยกัน
อือหือ
อืม
ก็อิ่มพอดี
วันนี้ หมึกกิโลหนึ่งครับ หมึกกระดอง หมึกกระดองพูดว่าไง
อันนี้ไม่รู้จัก
<chuckles>
นึกไม่ออก
เริ่มเผ็ดแล้ว <chuckles>
เออ ปลาหมึกไม่รู้หมึกอะไรบ้าง
<chuckles>
อือหือ
อืม
โอเคชิ้นสุดท้าย
อืม อืม เอาอีก
อืมเก็บให้พี่จี้
เอาหมด <chuckles>
มันอร่อยเกิน
อืม ผมกินเนื้อไม่ได้
อืม
<chuckles>
เผ็ดเผ็ดแต่อร่อย
โอ้ สู้ไม่ไหวเผ็ดมาก ฮ่า พี่ว่าจะแกล้งวาสนาเนี่ย
อืมเดี๋ยวผมก็ท้องเสียนะ
<chuckles> โยนเอง
ถึงเผ็ดมากเผ็ดมากก็ท้องเสีย
ไปดูในคลิปอ่ะ เขาทำแบบนี้แหละ โอเค เราก็ทำได้แล้ว เดี๋ยวก็ค่อยๆปรับปรุงไปเรื่อยๆ เปลี่ยน location ใหม่ๆ เปลี่ยนเมนูใหม่ๆ เฮ้ย แล้วก็ไปพูดภาษาเขมรไปด้วย แปลให้แฟนคลับได้ดูไปด้วยนะครับ แล้วก็ก็จะ อืม
เดี๋ยวมีเมนูหนึ่งเนื้อนู่นเสือร้องไห้
เออ อันนั้นเดี๋ยวไว้ลงคลิปหน้า
เนี่ย
ก็จะถ่ายเหมือนกัน
สองสองสองอาหารเลยไหมเนี่ย
ใช่ <chuckles>
เอ๊ะ
โอ้ไม่ไหวเอาไม่ไหว
เผ็ด
โอ้ยงั้นคลิปนี้ลาไปก่อนครับไม่ไหวสู้สู้เผ็ดไม่ไหวเดี๋ยวคลิปหน้าจะลดลงหน่อยพริกพริก โอ้สุดยอดสุดยอดโอเคบ๊ายบายครับ
ครับ
พบกันใหม่กับด็อกเตอร์กาก Channel เจอกับผมด็อกเตอร์กากแล้วก็
อาจารย์กาก
อาจารย์กากอาจารย์พล เอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย
ครับ